สวัสดีพี่ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องมาตาม พี่น้องหรือเปิดตำนานพ่ออนันต์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านอุ้ยระบาดเลขน้ำเอียงก็พ่อเลขเขาประมาณดิ
เลขเขาบ่มายามเลขงวดนี้จักสิเป็นจั่งใดล่ะ
มาลุ้นกันดิ
มันลุ้นกัน
เอ้ย สาม
20ก็เจ้าได้ตั้งหลายเนาะว่าหั่น
เท่าไหร่ก็
2002
20ดิ
บางงวดบางหนึ่ง20
เออ
66บันให้เขาเจ้า69
เออ
ว้ายว่าสนุก
มาหาพ่ออนันต์พี่น้องมาเปิดตำนานพ่ออนันต์พี่น้อง FC ทุกท่าน
ห่าน
โดนปีหนึ่งเป็นปีแล้วพอเนาะ
เก้าอี้ เตียงพุ่นนี่เตียงเอาไว้พุ่น
ไปนั่งเตียงไปเนาะ เอาไปนั่งเตียงพี่น้องตามต่อพ่อไปครับ
เดี๋ยวไป
ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง FC ทุกท่าน โอ้ยมันเปิดตำนานพี่น้อง FC ทุกท่าน3 งวดแล้วแล้ววะ งามได้บ่มาเอาแล้ววะพี่น้อง FC ทุกท่านพ่ออนันต์ว่าซั่น มื้อนี้มาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางพ่ออนันต์พี่น้อง เพิ่นเขามานี่กลับขึ้นมาแล้วพี่น้องกลับขึ้นมาแล้ว2 งวดงวดละหัน02งวดก่อน67ก็บ่มาเอาแล้ววะ78ก็บ่มาเอาแล้ววะ โอ้พี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้มาลุ้นกันงวดนี้รูปแบบแนวทางพ่ออนันต์จะออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลายคนหลายคนถามหาแอดเองเริ่มมาตามตัวเลขแนวทางพ่ออนันต์ให้ครับพี่น้องไปบอกไปจ่ายกับพ่ออนันต์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
งวดบางนึงก็วัดถืออยู่หันไปเรียนน้ำมันผู้อื่นหลายว่าซั่นไปเรียนเรียก เจ้ามืออันโออัน บวกกระดอกกระเดียแท้ย่ำไหนย่ำนั่น
เออ
อันเลข ให้ไปบางหันบ่หลายตัวดิ
ครับ
เลขสามตัวสองหาง
เออ
แล้วก็สองตัวนี่มี69มันยังอีกวะสี่หาง
งวดละหันน่ะ
มีสามหางนี่แหละเลขสองตัว20สุดท้ายหมู่2002
20สุดท้ายโมเลยติ
อยู่สุดท้ายหมู่ก็เฮ็ดให้พร้อมเลย
งงไหมพ่อ
วงอันตัวเด่นเลยล่างว่าซั่นบาดขึ้นบนซะก็เจ้าก็ได้อยู่แต่ลางคนมันบ่ขึ้นบน
ครับ
โอ้ยว่าซั่นดอก
มาพอดีพ่อนั่นอยากเป็นทางการครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับมื้อนี้มาฮอดจอดถึง มาเปิดตำนานครับพี่น้อง ผมบ่ได้มาโดนละ มื้อนี้วันว่างหันแล้วว่าเราเข้าหลายงวดแล้วบ่พ่อ
ตั้งแต่พุ่นละ67พุ่นมา
อืม
67ก็ได้อยู่ มันคนได้น้ำหลายอยู่
เออ FC พวกเขาถามหา
งวด 20มาหั่นบอกเขาเจ้าอยู่วัดเขาเจ้าก็ถือหลายอยู่ดิ
เออ
อันซื้อไปเลขว่าซั่นอันถามหมวดเพิ่นมาจากหัน บ่แล้ววันได้ตัวว่าซั่นเจ้าได้ตัวใดว่าซั่น ห่วย2002อย่าลืมเด้อว่าซั่นดอก
เออ
พ่อใหญ่นั่นก็สิได้อยู่เดียวเบิ่ง
เออ
2002กับอัน91 กับอิหยังอีกวะ
ที่นี้แน่กับ02เลยที่บอกเขาจริง
แต่ว่าเน้นบอกเน้นก็จะว่า2002แล้วว่าซั่นดอก
อืม
พูนนครพนมเขาเจ้าก็โทรมาอยู่ว่าได้อยู่พ่อว่าซั่น
ครับ
อยู่กรุงเทพก็โทรมาว่า ได้อยู่พ่อว่าซั่น
อืม
ส่งมาให้ใช้อยู่ซื้อกาแฟเด้อพ่อเด้อว่าซั่น
เออ พอได้ใช้ค่ากาแฟ
พอได้กาแฟอยู่
ผู้ใดโทรมาจังได้
ผู้ใดบ่อันเทิงเขาเจ้าหาอันในคืนของอัน คือบ่เห็นจักเที่ยเนาะพ่อคือหยุดออกว่าซั่นเขาเจ้าค้นหาอยู่เดะเขาเจ้าโทรมา
กลับมาแล้ว
บ่เห็น
อ่า
พ่อนั่นไปไสเนาะคือบ่เห็นว่าซั่นโอ้ยเพิ่นบ่เห็นตัวเพิ่นบ่มาเนาะ
<laughs> งวดนี้มาแล้ว งวดนี้มาพอฝันไปได้เลขไป
ได้แล้วแต่ว่าหั่น แต่ว่าก็คิดว่าสิบ่มีอีกดอก คิดว่าสิมีตั้งแต่พ่อเขียนไว้
อืม มีตัวใดนะพ่อ
เดี๋ยวสิไปเอามาให้เบิ่ง
อ่ะลุ้นกันพี่น้องเอฟ
นี่
มีคนนี้ก็เสร็จแล้วว่าพี่น้อง มีตัวใดเน้นตัวใดพ่อ มี 86
นี่ละกลับเอา
เดี๋ยวนะพ่อ
หางเทียหันหัวลงเทียแล้วแต่นี่ละบ่อยากบอกคันบอกมันหลายตัว
มันบ่หลายดอกพ่อ เดี๋ยวนะผม
86เขาเจ้ากลับเอา
อืม
86คือ89นี่ เลขตัวเก่ามาอีก
เดี๋ยวตัวเก่ามาอีกบ่พ่อ
เนี่ย จะเปลี่ยนทางหน้า
มี602พี่620บ่พ่อ
620 543
543
976
976
สองตัวนี่เป็นตัวรองหรอก
ส่วน2ตัว
สองตัวในตัวนี้กับตัวรองตัวนี้ตัวเด่น
86
มีสองตัวเท่านี้เนี่ยอันเลข
และ 22โอ้แขนเป็นแขนไปหน่อย
เลขสามตัวก็มี620กับ86ตัวนั้น
บันนี้เน้นตัวใดพ่อ
เลขสามตัว
เน้น3ตัวตัวใด
กับ86
เน้น86
กับตัวนี้
กับ620
อันช่วงนั้นร่อง
ตัวนี้รอรอง
ตัวร่อง
โอ้
22ก็ร่อง
22ก็รอง
บ่มักกับบ่ซื้อบ่เป็นหยัง
อืม
แต่ว่านี่ละนี่ละ
ตัวนี้เลยจี นี่พี่น้อง FC ของพ่อนั่นเปิดตำนานพ่อนั่นใหม่พี่น้อง FC แอดบ่ได้มาหลายงวดเลขแล้วเขาบ่พากันมาเอาแล้วว่ะ
มา76ก็โอ้ยว่าซั่นแหละ
ตะกี้พากันไปอยู่ไสมาจี
คือบ่เห็นเนาะก็สิโทรก็เศร้าหาเบอร์โทรก็จักอยู่ไสแต่ว่า ส่งไปในไลน์พวกใดมีไลน์นี่ส่งให้เบิดอยู่
เออ
แต่งวดบางนึงก็บ่ได้ส่งให้เบิดทุกคนหรอกมัน เบิดเงินก่อนมันส่งบ่ไป
อืม มันโทรศัพท์เบิดก่อน
เงินโทรศัพท์เบิดก่อนเน็ตเบิดก่อนก็เลยส่งบ่ไป
อ่า
ส่งไปห้อยก็ได้หลายอยู่
หลายคนเลยเหรอจี วันนี้มาเปิดตำนานเพราะว่านั่นใหม่พี่น้อง
ผู้ละ 30 40
เพราะว่า เพิ่นเข้ามานี่สองงวดสองงวดแล้วสามงวดเลยเนาะ วันนี้เขาบ่มาเอาแล้ววะ
งวดก่อน76มันหยัง
78วะ
นั่นละเขาตะวนมาแล้วก็มา76แล้วก็มา20นี่นะ
สามงวดติด
เว้นงวดหนึงบอกว่าหั่นบ่เว้นวะ เดี๋ยวมันไล่กันมาโลด ผมก็ลืม
หรือว่าไล่กันมาโหลดดิ
มันไล่มาโลดว่า78อันนี้คือกันนี่ตัวนี้คือกันนี่
ครับ มันตัวเลขพอนั่นพี่น้อง
ตัวนี้มันก็เป็นได้ อวยหัวลง
อืม
อันนี้ก็เป็นหาได้ดิเลข2กับหาตัวเดียวกัน
อ่า
0กับ1ตัวเดียวกัน
ที่จริงนี่คือ 620
อันนี้ 8กับ3อันเดียวกัน คันอวยหัวลงก็86 8 89เท่านั้น
ถ้าพี่น้องกลับหัวเอาระหว่าง6กับ9นั่นติ
อันนี้2มันบ่ 2มันบ่55ก็ได้นี่25ก็ได้นี่แต่
ครับ แต่ว่าสูตร
ผมบ่อยากเขียนหลายคันเขียนหลาย
มันสิหลายตัว
มันหลายตัวเอาซ้ำนี่ผมให้ไปว่างหันก็บ่หลายที่ตัวหาตัวนึง
ให้ไปบางหันกับ3ตัวนึง4ตัวนึงติ
แม่น ให้ไปหลายมันก็ออกตัวเดียว
อ๋อตัวเดียว
<laughs> มันบ่ได้ไปออกหลายตัวปานนั้นโอ้ชัวสิมาเต็มหน้านี่บ่ไหวแล้วผม
เออ
บ่เอา ถือคือถือบ่ถือคือบ่เอานะ
อืม
แต่ว่าฝันดีอยู่นะมันก็ได้
วันนี้ปู่มาบอกไป
นี่นะเลขเพิ่นน่ะ
นี่นะเลขเพิ่นติ
เลขเพิ่น
โอ้เลขปู่พี่น้อง เลขปู่ภูมิมาให้
สามงวดแล้วเด้
สามงวดแล้วเด้แล้วว่ะ เพิ่นเน้น
งวดล่าสุดก็20ว่าหั่นน่ะ02โอ้ยสะไข่เราว่า20นี่ มัน20มัน2มันมี2เนี่ยมันน่าสิว่า202นะ20น่ะไปเอาตั้งแต่02 20เลย
ทำไมสั่นมันสามตัวเลยติ
แล้วมันสามตัวโอ้ยเนาะ เสียใจแห้งว่ะ
เอาวันนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจพออันนั้นพี่น้อง ครับทีมงานน้ำแน่
คิดว่ามั่นใจอยู่ นี่
มันใจขาดเลยพี่พ่อ
ว่านมั่นใจอยู่ว่านสิบ่ได้คันมันบ้าสิบ่เปลี่ยนดอกมันจังได แต่ก็ลองเบิ่งอีกก่อนเสี่ยงเบิ่งเรื่อยๆอยู่
ครับ รูปแบบแนวทางปูผู้มาบอกแล้วพี่น้อง
แต่งวดนั้นน่ะ20ก็เที่ยเดียวนี่ มื้อวันที่26ดิ
อ่า
ก็มันออกให้ส่งให้ผู้นั้นส่งให้ผู้นี้ไปเลย
อ๋อ
ผู้ซื้อก็ได้หลายผู้ซื้อบ่เป็นก็บ่ได้
อืม
โอ้ยล่างบวกบนก็บ่ซื้อเนาะว่าซั่นดอกเลขเท่านั้นนึงว่าซั่นดอก
อืม
บนบวกล่างล่างบวกบนโตดพร้อมตัวว่าซั่นดอก คันสิเล่นมันอีหลี
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
อันนี้ละโอ้ยตายตายตาย
มีสามตัวมีจะได้ในแอดมี3 620 543 976สองตัวนี้ครับพี่น้องมี86 พี่น้องไปตัดเลนเอาว่าซั่นส่วนตัว620นั่นเราว่าเลขมันมาตัวเก่ากูว่ามาตัวเก่าว่าซั่น หาโชคหาหมานมาตามตัวเลขแนวทางของพ่ออนันต์ครับพี่น้อง FC พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำแนวพี่น้อง FC มาเปิดตำนานพ่ออนันต์เพิ่นเข้ามา3งวดติดๆละทีมงานบ่ได้มาหาเพิ่น พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ